หลายที่ดูไม่น่า
สวัสดีจ้าเพื่อนๆในเพจวันนี้นะจะพามาเที่ยวดินนราที่ตากใบนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปแลกข้างใน มาถึงหน้าร้านนี้ก็สวยมากเลย
เซรามิกดินนรานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านบ้าวง ตำบลบางขุนทอง อำเภอตากใบ ที่จังหวัดนราบ้านเรานะคะ พอมาถึงแล้วข้างในก็จะเห็นบรรยากาศบ้านสวนร่มรื่นตกแต่งสไตล์ไทยภาคเหนือ มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆสวยๆหลายมุมเลยนะคะ นี่มามุมนี้นะคะ สองตายายก็ต้องกระโจนเข้าใส่ตะครุบเสียทีเดียวนะคะ เพราะว่าทำให้เรานึกถึง วัยเด็กๆ สนุกกันเลย บ้านที่นี่จะมีการตกแต่งโดยของเก่าๆหลายชิ้นที่ย้อนยุคนะคะ มีบริการอาหารว่างแล้วก็เครื่องดื่มที่หลากหลายด้วยนะคะ นี่เป็นเมนูหลายเมนูให้เราเลือกได้ มีไอติมสำหรับเด็กๆด้วยค่ะ ก็เดินชมไปเรื่อยๆจนมาพบเจ้าเทด้วยนะคะ <laughs> เจ้าเทนอนสบายเลยนะนี่ ทักทายกันหน่อย สวัสดีเจ้าเหมียว <laughs> จ้ะ แล้วก็ที่ตรงนี้จะเป็นอีกมุมนึงนะคะ ใครที่ชอบศิลปะงานด้านดินเผาและเซรามิกก็น่าจะถูกใจมุมนี้นะคะ มีสินค้าที่เป็นเซรามิกดินนราให้ช้อปปิ้งกันมากมายเลย ที่นี่ก็ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะที่ตั้งแต่กระบวนการปั้นขึ้นรูปจนถึงกระบวนการเพ้นสี สำหรับคุณครูหรือโรงเรียนไหนที่สนใจนะคะ สามารถพาเด็กๆมาเรียนรู้ทัศนศึกษาที่นี่ได้ก็สามารถติดต่อทางเพจเซรามิกดินนราได้เลยนะคะ มาเรียนรู้ตั้งแต่การปั้นขึ้นรูป เผาแล้วก็เพ้นนะคะ ยังมีการระบายสีบนผ้าบาติกให้ด้วยนะคะ นี่เป็นการเก็บรายละเอียดกันหลังจากเทปั้นขึ้นรูปแล้วยังไม่ไปเผาเนาะยังไม่ไปอบเผาก็มาเก็บรายละเอียด สองตายายเห็นเด็กๆทำกิจกรรมกันอย่างสนุกสนานเลยชอบมากเลยเพราะมีความสุขไปด้วยนะคะ นี่เด็กๆเขาก็เก่งนะเขาตั้งใจทำ เด็กบางคนก็มีฝีมือผู้ปกครองก็ชื่นใจไปด้วยเห็นเด็กๆทำด้วย นี่ ช่วยๆกันทำสนุกไปกิจกรรมในครอบครัว มาถึงมุมนี้นะคะสองตายายปลื้มและชอบมากที่สุดเลย เป็นมุมเครื่องเสียงเครื่องเล่นเป็นแผ่นเสียง ที่ยังสามารถเล่นได้อยู่เลยนะคะ พี่ปอมก็เจ้าของที่นี่ก็เปิดเพลงให้ฟังเพราะๆเลย เป็นที่ประทับใจและถูกใจมากมีเพลงของเก่าๆนักร้องเก่าๆเครื่องเแผ่นเสียง
โอเคมีเครื่องเสียงนะเสียงอะไรครับ
สุดๆมุมนี้ ฟังกันเพลินเลย
ยกเว้นคน
หลังจากเทวาเดินชมบรรยากาศแล้วก็สองตายายก็เก็บบรรยากาศถ่ายรูปเป็นที่ระลึกสักหน่อย นี่ใครที่ชอบงานแบบนี้ก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ ที่ดินนรา